รองปลัดโสรดาเลิศอาภาจิตรองปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์ได้เปิดตัวระบบบริหารข้อมูลสินค้าเกษตรและตลาดดิจิทัลแพลตฟอร์มเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดนะครับในชื่อของ Mock Agrimart ผ่าน mobile application เพื่อใช้เป็นช่องทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีทางเลือกในการจัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางและสามารถซื้อขายสินค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ผู้บริโภคมีช่องทางในการซื้อสินค้าการเกษตรได้โดยตรงอีกด้วย รองปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกเพิ่มเติมนะครับว่าสินค้าที่นำมาจำหน่ายในแพลตฟอร์มเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดมีกระบวนการคัดสรรที่มีคุณภาพโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศทำให้มั่นใจนะครับว่าจะได้สินค้าดีที่มีคุณภาพเมื่อซื้อสินค้าแล้วจะได้รับสินค้าอย่างแน่นอนและไม่มีค่าบริการในการซื้อขายสินค้าเกษตรทั้งในส่วนของผู้ซื้อและผู้ขายถือเป็นช่องทางการระบายสินค้าเกษตรตามฤดูกาลแบบ Pre-order นะครับโดยเซลแมนจังหวัดหรือว่าพาณิชย์จังหวัดจะให้กับผู้บริโภคทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถใช้บริการผ่าน mobile application ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นะครับถือเป็นการบริการใหม่เพิ่มเติมจากเดิมที่สามารถบริการได้ที่เว็บไซต์ www.mockagrimart.com ครับ